สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวานันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงพร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์ถวายที่ดินจำนวน สี่สิบ ไร่แด่วิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด เช้าวันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกาพระราชพรหมจริยคุณเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะภาคเก้ารับเมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์เปิดงานปฏิบัติบูชาเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพิธีถวายที่ดิน สี่สิบ ไร่ ณ สวนธรรมสอนนาราม บ้านดอนงัว บ้านโนนสะอาด ตำบลไพศาล อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์นำข้าราชการประชาชนร่วมกิจกรรมจำนวนมาก กิจกรรมเริ่มด้วยการถวายโฉนดที่ดินโดยพระครูประหลัดสุขวัฒน์หรือพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงพร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์ได้มีความประสงค์ถวายที่ดินณบริเวณสวนธรรมสอนารามบ้านดอนงัวบ้านโนนสะอาดตำบลไพศาลอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดรวมจำนวน สี่สิบ ไร่ แด่วิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและคณะสงฆ์จังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้พระพุทธศาสนาและฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานของพระภิกษุสามเณรและพุทธศาสนิกชนผู้สนใจทั่วไป สำหรับพุทธศาสนิกชนผู้ร่วมถวายที่ดินในครั้งนี้ประกอบด้วยคุณแม่ทองมีคุณพ่อทองดีณรงค์ชัยบ้านดอนงัวจำนวน สิบสอง ไร่หนึ่งงานคุณแม่หัดคุณพ่อเสาแก่นนาคำ พร้อมครอบครัวบ้านดอนงัวจำนวนสองไร่นางสาวทิวาพรฉิมแก้วจังหวัดอุตรดิตถ์จำนวนหกไร่หนึ่งงานคุณแม่กาสีขนานเข็งพร้อมลูกหลานจำนวนสองงานคุณแม่หนูเล็กคุณพ่อวิบูลย์จันหัวโทนพร้อมลูกหลานบ้านดอนงัวจำนวนหนึ่งไร่คุณแม่เหลาแก่นนาคำพร้อมครอบครัวบ้านดอนหันจำนวนสองไร่คุณแม่สมรพร้อมลูกหลานบ้านขามตำบลบึงนครจำนวนหนึ่งไร่และอีกสิบเอ็ดไร่มีสาธุชนคนใจบุญร่วมใจกันซื้อถวายนอกจากนี้ยังมีนางสาวอรนิตจันหัวโทนนางกาญจนาศรีมูลทำบุญปูกระเบื้องศาลาปฏิบัติธรรมจำนวน ห้าหมื่น บาทอีกด้วย ทั้งนี้ที่ดินของสวนธรรมสอนนารามดังกล่าว เดิมมีอยู่แล้วประมาณ ห้าสิบ ไร่ เมื่อได้รับการถวายจากพระครูปลัดสุขวัฒน์หรือพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์จำนวน สี่สิบ ไร่ ทำให้สวนธรรมสอนนารามมีเนื้อที่โดยประมาณ เก้าสิบ ไร่ พื้นที่หนาแน่นไปด้วยต้นไม้นานาชนิด บรรยากาศเงียบสงบร่มเย็น พร้อมรองรับพระภิกษุสามเณรและพุทธศาสนิกชน ผู้สนใจใฝ่ในธรรม ได้มาปฏิบัติและเรียนรู้ธรรมะและธรรมชาติในคราวเดียวกัน
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ฉามิ ทุติยปิสังฆังสรณังคัจฉามิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตาติ พุทธังสรณังคัจฉามิ
ขอเจริญพรเชิญนายดำรงศักดิ์นายกีสัง นายอำเภอธวัชบุรี ในนามพุทธศาสนิกชนชาวอำเภอธวัชบุรีเข้าถวาย
พุทธศาสนิกชนผู้สนใจ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและคณะสงฆ์ได้ร่วมกัน ศิษยานุศิษย์ได้มีความประสงค์ที่จะถวายที่ดิน รวมจำนวนเกือบสี่สิบไร่ ให้กับคณะสงฆ์ อำเภอธวัชบุรีเพื่อเป็นประโยชน์
ที่ดิน จำนวน เกือบสี่สิบไร่ เดี๋ยวคณะสงฆ์จังหวัดร้อยเอ็ดร่วมขับไป เมื่อถวายโฉนดแล้วก็จะได้รับใบประกาศเกียรติคุณแล้วก็จะได้หันหน้า หันหน้าออกมาด้านหน้า ลานธรรมเพื่อจะได้ถ่ายภาพ อยู่ในที่ระลึก เมื่อถ่ายภาพอยู่ในที่ระลึกเสร็จแล้วก็ จะได้ดำเนินการใน พิธีการต่อไปเจ้าภาพนั้นตามที่ได้ค้านรายนามไปก็ปรากฏไปด้วยคุณแม่ทองมีคุณพ่อทองดีณรงค์ไทย คณะที่หนึ่ง คณะที่สองก็คือคุณแม่หัดคุณพ่อเสาแก่นาฟังพร้อมครอบครัว คณะที่สามนางสาวธิวาพรสิงแก้ว
เต อนุ อาคาสมิงทานังทัตตังอาคานิ สุนวัตโกสุนวัตโก วจุตวะอเนกาอัน ยาปิวินาสันตุจติอนุ ภาเวนัสทาโสที ภาวันตุเต
กำลังวัด ก็จะ
การยืน
ต่อกันที่รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตร้อยเอ็ดและอำเภอจตุรพักตร์พิมานติดตามการขับเคลื่อนงานตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงและอารยเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ด เช้าวันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกานายมงคลชัยสมอุดรรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานจิตอาสาภาครัฐสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตร้อยเอ็ดณทุ่งกุลาร้องไห้ตำบลหินกองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อติดตามการขับเคลื่อนงานตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงและอารยเกษตร ในโครงการจัดตั้งวิทยาเขตร้อยเอ็ดของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานบนพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้โดยมีนายคงคาชื่นจิตนายอำเภอสุวรรณภูมิผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนร่วมให้การต้อนรับ จากนั้นดร.เสกสรรสุทธิสงฆ์อาจารย์ประจำภาควิชาพลังงานทดแทนและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตร้อยเอ็ดณทุ่งกุลาร้องไห้ได้นำเสนอผลการดำเนินงานตามโครงการพร้อมนำคณะลงพื้นที่เยี่ยมชมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัย จากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนายมงคลชัยสมอุดรรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานในพื้นที่อำเภอจตุรพักตร์พิมานซึ่งเป็นหนึ่งในอำเภอตามโครงการอำเภออารยเกษตรณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านอีโคตตำบลศรีโคตรอำเภอจตุรพักตร์พิมานพร้อมเยี่ยมชมการขับเคลื่อนงานตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง และอารยเกษตรณแปลงโคกหนองนาข้าราชบริพารแปลงแก้ไขปัญหาดินเค็ม คุณกมลมาศเจริญผิวหมู่ที่ห้าตำบลศรีโคตรตามลำดับโดยมีผู้แทนนายอำเภอจตุรพักตร์พิมานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมนำเสนอผลการดำเนินงานและลงพื้นที่ นายมงคลชัยสมอุดรกล่าวว่าจากการลงพื้นที่ติดตามดำเนินการตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงและอารยเกษตรในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดครั้งนี้พบว่าการดำเนินงานมีการบูรณาการการดำเนินงานของหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นสถาบันทางการศึกษาทั้งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตร้อยเอ็ดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและหน่วยงานต่างๆทำให้เกิดผลเป็นที่น่าพอใจในหลายด้านมีการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดและวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ทำให้มีความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นการปลูกพืชผักสวนครัวที่สามารถบริโภคในครัวเรือนรวมถึงการจำหน่ายสร้างรายได้และการนำ งานวิจัยด้านการเกษตรจากสถาบันการศึกษาสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในชุมชน โดยเฉพาะการนำแนวคิดด้านเศรษฐกิจพอเพียงและอารยเกษตร สู่การดำเนินงานในโรงเรียน ให้นักเรียนได้มีโอกาสเรียนรู้และปฏิบัติจริง ซึ่งนำไปสู่การขยายผลสู่ครอบครัวและชุมชน เกิดผลในมิติต่างๆ ทางด้านการพึ่งพาตนเอง รวมทั้งสามารถเป็นที่พึ่งของชุมชนได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ซึ่งอยากให้มีการดำเนินการขยายไปยังพื้นที่อื่น ๆ เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิต พัฒนาสังคมให้เกิดความมั่นคงและสงบสุขต่อไป
พอดินใส่ค่อยปลูกผักข้างบน ซึ่ง ระบบนะครับป่าที่ท่านเห็นคือตรงนั้นอ่ะตรงผักอะไรต่างๆน้ำต่างโครงการวินาศภัยคือเราวางระบบท่อแต่ระบบแต่ข้างบนเนี่ย ส่วนโน้นส่วนโน้นเป็นนาราคา บ้านก็ขยายไปเรื่อยๆครับจน จนโซนนั้นนะครับ มีภาพที่ท่านอาจารย์ยักษ์มา
ปีอะไรปีอะไร
ปีหกสองครับ
หกสอง
ห้ามีนาหกสองขุดลงไป เห็นว่าเป็นทรายล้วนๆเลยครับท่านทรายล้วนๆแล้วก็ มีท่านเคยต้นยางนาที่ทหารนี่แหละต้นยางนา เป็นต้นกล้ามันมาหลังคา
Uh, people don't do it. So when I saw in Thailand, uh, uh,
จับที่เนี่ย
หัววะ
ท่านรปสตแล้วก็ทีมงานอสมนะครับที่
ตามแผนพระราชบัญญัติแผนและกำหนดขั้นตอน การกระจายอำนาจเนี่ย
ท่านดรมีชัยสมบูรณ์นะคะ ดิฉันนางปาจิตพันธ์
อันตรายต่อร่างกาย ก็เลย มองเห็นแล้วว่า
ภาษาที่ถูกต้องเรียกถ่ายโอนไปยัง องค์การบริหารส่วน
อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลทรายแดง
อยู่ในถัง น้ำหมักจากพืชรสจืดแล้วก็ ปุ๋ยหมักแห้งนะครับ พืชรส จะใช้ผักบุ้งก็ได้ครับ แล้วก็แกลบถ้าไม่มีแกลบใช้เป็น ใบไม้แห้งก็ได้ครับแล้วก็
คือเป็นสุขศาลาเดิมนะครับ ต่อมาสุขศาลาเนี่ยได้ใช้เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของตำบลศรีโคตรของเรา
ไป ไปเห็นผักในตลาดงามๆเหมือนพี่น้องสันนิษฐานไปเลย มีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ทางสำนักพระราชวังมีงบประมาณมาสนับสนุนในการ
ท้ายข่าววันนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดบรรจุดวงใจเสริมสิริมงคลแก่องค์พระยาศรีสุโธนาคราชณอ่างเก็บน้ำธวัชชัยอำเภอธวัชบุรีวันนี้เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนายทรงพลใจกริมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีบรรจุดวงใจเสริมสิริมงคลแก่องค์พระยาศรีสุโธนาคราชณบริเวณอ่างเก็บน้ำธวัชชัยอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนายชูศักดิ์ราชบุรีนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนายสฤษดิ์วิทูลอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายสนองดลประสิทธิ์อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนและพี่น้องประชาชนเข้าร่วม ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระราชพรหมจริยคุณเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดเจ้าอาวาสวัดบ้านเปลือยใหญ่พระครูประหลัดสุขวัฒน์วัดท่าสะแบงและพระมหาเถรานุเถระร่วมสวดเจริญชัยมงคลคาถา สำหรับองค์พญาศรีสุโธนาคราชมีความยาวหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเมตรมีความสูงถึงยี่สิบสองเมตร ความคืบหน้าในการก่อสร้างแล้วเสร็จกว่าร้อยละเก้าสิบซึ่งเกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนทั้งจากภาครัฐภาคเอกชนพ่อค้าประชาชนโดยมีพิธีลงสีปฐมฤกษ์และพิธีบรรจุดวงตาเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลไปก่อนหน้านี้แล้วซึ่งวัตถุประสงค์ของการจัดสร้างองค์พญาศรีสุโธนาคราชจัดสร้างขึ้นเพื่อให้อ่างเก็บน้ำธวัชชัยเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจออกกำลังกายและพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดร้อยเอ็ดต่อไป
สัพเพปทาคิเนชยันโทโพธิยังคัง ทาลิสุปทาคินังกายกรรม วาจาคินังมโน มังปณิทิเตปทาคินังปทาคิพระพุทธ นางอาทวันตติสุนาคาตังสุ คาลังสุปปาตากิ กายกรรมังวาจากรรมังปณิทิเตปทากินลปันตาเท
เรียนเชิญท่าน สฤษดิ์วิทูลพร้อมภริยาครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญท่านสวประยูรเหล่าสายเชื้อครับเรียนเชิญครับ
อันนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด New ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ดิฉันวิภาวันพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ